สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมนะฮะการติดตั้งในรถ Honda ซี อาร์ วี นะครับแบบ Full System เลยว่าง่ายคือระบบเต็มมากๆนะครับกับลำโพงนะฮะคู่หน้าคู่หลังคู่หน้านี่เป็นรุ่น K เลยนะฮะของ อี เอส เค หนึ่งหกห้า ของ Focal เองเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับแล้วก็เป็นซับหลุมเนี่ยซับหลุมตัวนี้เป็น A-Wave เบสหนักแน่นติดตั้งง่ายขนาดกระทัดรัดนะฮะมากันถึงขนาด สิบ นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คืออ่า Power Amp Mercury นะฮะแล้วก็ Processor ของ Ground Zero นั่นเอง และไฮไลท์สำคัญก็คือติดทีวีเพดานเพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็มีกล้องรอบคันอีกต่างหากเดี๋ยวเราไปดูกันในรถคันนี้ดีกว่าครับ นี่ครับลำโพงนะฮะตัวท็อปนะฮะในส่วนของ Focal นั่นเองนะฮะก็คือ อี เอส หนึ่งหกห้า เค ทู Power นะฮะตัวนี้บอกเลยถ้าลำโพงคู่นี้คู่เดียวเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้เป็นเซ็ตโปรโมชั่นอยากรู้โปรโมชั่นมันเจ๋งยังไงก็ต้องมาที่ร้านอย่างเดียวนะครับ คันนี้ซับหลุมมัน A-Wave นี่นะฮะ A-Wave ขนาดกระทัดรัดนะครับเบสหนักแน่นมากันขนาด สิบ นิ้วเต็มๆทีวีเพดานนะครับเป็นของ Freewood สิบสอง นิ้วคันนี้หัวใจสำคัญก็คือ Ground Zero นะครับคันนี้คือมี processor ของ Ground Zero นะครับเป็นหัวใจสำคัญในการปรับจูนเสียงนะฮะมี Power Amp เป็น Mercury สี่ Channel นะครับและที่ขาดไม่ได้คือ Digital ที วี Asuka หกสามศูนย์ ตัวท็อปนะครับแล้วก็มีในส่วนของ กล้องรอบคันนะเป็นแบบ Super เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ รุ่นนี้เป็น สอง ดี นะครับนี่เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูตัวเจ้าหลุมยางอะไหล่กันดีกว่านะครับ อ่าขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ นี่คือซับหลุม สิบ นิ้ว A-Wave เนี่ยฮะดูความบางเล็กกระทัดรัดนะครับ เข้าช่องแบบนี้ไม่สูงทะลุหลุมยางออกมานะฮะ นี่ เห็นเล็กๆแบบนี้แต่หนักนะครับและให้พลังเสียงเบสที่หนักแน่นมากๆสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชอบเบสหนักๆนะฮะ ฟังเบสเป็นหลักเนี่ยบอกได้เลยว่า A-Wave ตัวนี้นะครับตอบ โจทย์มากๆนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว เราเข้าไปฟังเสียงกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Honda ซี อาร์ วี แล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่า Full System มากๆทั้งระบบเสียงแล้วก็ระบบภาพนะครับคันนี้ติดตั้งในส่วนของลำโพงนะฮะ Focal นะครับรุ่น K Series นะครับเป็นแยกชิ้นคู่หน้าคู่หลังเป็นรุ่น R นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของซับหลุมบอกเลยซับหลุมตัวนี้เบสหนักมากๆสำหรับคนที่ชอบตัวเบสนะครับก็ ต้องแนะนำเลยของ A-Wave นะฮะ สิบ นิ้วลงหลุมยางอะไหล่ขนาดเล็กกระทัดรัด ให้พลังเสียงเบสหนักแน่นแน่นอน แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ Interface Android แล้วก็ Processor มี Power Amp เป็น Mercury สี่ Channel รุ่น สี่สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าจอของ ดิจิตอลทีวีนะครับ ตัวนี้เข้าเป็นระบบภาพเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ แล้วก็คันนี้ยังติดตั้งจอทีวีเพดานด้านหลังด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ภาพของดิจิตอลทีวีเนี่ยจะออกทั้งหน้าและก็หลังนะครับ การใช้งานบอกเลยด้านหน้าเนี่ยจอคมชัด ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เบสนี่กระหึ่มมากๆ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของทีวีก็จะใช้ รีโมท tuner นะฮะในการเปลี่ยนช่องนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ระบบเดิมต่างๆของตัวรถได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันดีกว่านะครับผม อ่าแตะก่อน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ home อ่ะแหล่งที่มานะครับ ยู เอส บี
Insecure. You always turn it up, turn it up, turn it up. Come on, why you always gotta show up? It's something that I already know. That when you hear this on the radio, you're gonna turn it up, turn it up, turn it up.
เดี๋ยวหาเพลงดี กว่า
'Cause it's all about you.
เปิดเพลงนานๆเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ได้
ได้อยู่ยี่สิบห้าวินะ
อ่าฮะ เดี๋ยวหาเพลงที่ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์
蝴蝶儿飞去
ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับลำโพงของ Focal รุ่น K นะครับ หรือว่า E E S นะฮะใช่ไหม อี เอส นะ ครับ
อีเอส หนึ่งหกห้าเค
อ่านะครับ รุ่นนี้ให้รายละเอียดเสียงดีมากๆนะครับ ตัว วัสดุเนี่ย สังเกตไม่ยากเลยรุ่นนี้เป็นหน้าลำโพงเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับคนที่สนใจคุณภาพเสียงดีๆนะครับ แล้วก็เบสดีๆแบบนี้นะครับ ต้องเป็นซับหลุมของ A-Wave เท่านั้นนะฮะคุณภาพเสียงดีมากๆนะฮะแล้วก็ติดตั้งลงใน Honda เนี่ยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย เพราะว่าตัวซับหลุมเนี่ยบางมากๆนะครับ สามารถเข้าแล้วก็กลับระบบเดิมของโรงงานได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยฮะเสียงดีมาก อันนี้ก็คือในส่วนของ การเล่น เพลงนะครับ ผ่าน ยู เอส บี ทำได นะครับ ของตัวรถนะฮะ แล้วก็หัวใจหลักสำคัญคันนี้ก็คือมี processor นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน
เห็นไหมเอ่ยอะ
processor ไปก่อนนะครับ นี่ processor จะถูกติดซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คนขับจะใช้งานง่ายนะฮะ อยู่ตรงมือเรานี่เองนะครับ เราก็เลือก mem นะฮะ ตอนนี้เราจะจูนไว้ทั้งหมดสาม mem นะครับ เดี๋ยวผมจะสับ processor แล้วก็ไปเล่นในส่วนของ Android นะครับ โอเคนะฮะ Android พอเราเปิด Hotspot ไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเล่น YouTube ใช้งาน Google Map ได้แล้วนะฮะ ระบบเสียงของ Android ก็มาแล้วนะครับ อันนี้จะโดนลิขสิทธิ์ไหม
ลูกค้าชอบถามว่า เข้าการใช้งานยังไง เน็ตมาจากไหน
อ่า จริงๆต้องบอกก่อนว่าเน็ตเนี่ยมาจากการแชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ คำถามที่เจอบ่อยก็คือใช้ iOS คือผมจะบอกว่ามือถือรุ่นไหนก็ได้ ค่ายไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
iOS Android คือมือถือรุ่นไหนก็ได้ที่เปิด Hotspot ได้ หรือว่าคุณลูกค้าใช้เป็น Pocket Wi-Fi ก็ได้นะครับ ที่สามารถ
แชร์เข้าไป
แชร์อินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ
อันนี้คำถามที่เจอบ่อยมาก
ใช่ครับ คือผมใช้มือถือ iOS แต่ใช้งาน Android ได้ไหมฮะ ไม่เกี่ยวกับมือถือนะครับ ขอแค่มี Wi-Fi อย่างเดียว คือ Interface ต้องการแค่ Wi-Fi อย่างเดียว ขึ้นแค่นี้ก็โดนลิขสิทธิ์แล้วนะฮะ อ่า เปลี่ยนไปฮะ
บอสซ่าบอสซ่าไม่โดนบอสซ่าไม่โดน
แหม่เบสมันดีจริงๆนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ
The Masked Singer ในวันนี้
คือพอ Android มันเล่นได้หลากหลายครับดูหนังฟังเพลงครบ
เป็นการแข่งขันของสี่หน้ากากในรอบ semi-final ของกรุ๊ป
นะฮะ
B
กดเต็มจอนะฮะ ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะครับ
หน้ากากลูกโป่งเหรอคะ
แหมแต่อยากให้ฟังเสียงจริงเลย อ่าฮะ
จะเป็นใครได้ เขาคือคู่จิ้นของดิฉันค่ะ อาจารย์เชน
แจ๊สก็ได้นะ
แน่นอน
ฮะ
แจ๊สบอสซ่าอะไรอย่างเงี้ย ดนตรีเขาจะได้อยู่
คุณหน้ากากกระบองเพชรครับ แค่ผมเห็นหนามเล็กๆของคุณเนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าคุณคือใคร
ไหนเพราะ
อันไหนก็ได้
ๆโรแมนติกโรแมนติกแล้วกัน
เรากำลังหาที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ อ่าคิดถึงกาแฟเลย
เนี่ยเป็นไงฮะรายละเอียดโอ้โห
เครื่องเป่าเนาะ โอ้ชัดเจนมาก
รายละเอียดเสียงดีมากๆเลยครับ เครื่องเคาะต่างๆ นี่เล่นผ่าน YouTube นะครับ
ถ้าเล่นไฟล์ดีๆนี่อาจจะดีกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเล่นไฟล์คุณภาพเสียงดีนี่โหคุณภาพเสียงที่ได้นี่สุดยอดแน่นอนนะฮะ อ๋อคันนี้ขาดไม่ได้คันนี้มีกล้องรอบคันด้วยผมลืมเลยนะฮะ
เอาไว้ปิดจ็อบไว้ปิดจ็อบ
โอเค เนี่ยครับมันเหมาะกับคนที่ชอบ ฟังรายละเอียดเสียงดีๆเพราะๆในรถนะครับมีตำแหน่งที่ชัดเจนนะฮะ เหมือนนั่งฟังอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับ เนี่ยฮะ ลำโพง Focal รุ่นนี้ตอบสนองได้ดีมากนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนไหม
อ่าอุบไว้ก่อนนะครับโปรโมชั่นแบบ แรงมากๆนะฮะ ต้องเข้ามาที่ร้านอย่างเดียวนะฮะ
สิ้นเดือนนี้เจอกัน
ใช่ครับผม เนี่ยฮะ ก็จริงๆก็ Android เราก็ เล่นไปหลากหลายแล้วเนอะก็ใช้งานได้หมดนะครับจะดูหนังอะไรก็ได้หมดนะครับขอให้เรามีเอ่อตัว
ใช่
อันนี้ของใครเนี่ยของลูกค้าแน่เลย อี ดี เอ็ม หรือเปล่า
ของคุณป้องอันนี้ของคุณป้อง
เอาเหรอ
อ่า
เนี่ย เนี่ยฮะ
เรามีหลายแนวเรามีหลายแนว
มันฟังได้หลากหลายฮะ กอกอกอ เนี่ยครับคือถ้าเรามีไฟล์ไฟล์เพลงไฟล์หนังต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ เอามาดูในรถได้นะครับ นี่วอลลุ่มก็เบาตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือความเจ๋งของระบบ Android นะฮะแล้วบอกเลยว่าต้องมีนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้ระบบเสียงดีๆนะฮะก็ต้องมีโปรเซสเซอร์แล้วก็แอมเข้าไปในระบบด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทีเดียวจบนะฮะไหนๆจะทำแล้วนะครับนี่นะฮะก็ใช้งาน Google Maps ได้นะฮะสั่งงานด้วยเสียงได้ทั้งหมดนะครับค้นหาที่ต่างๆหลังจากดูไปหลายๆหลายๆคลิปแล้วคงได้เห็นการใช้งานกันไปแล้วนะครับผมก็จริงๆคันนี้ก็มีอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของกล้องรอบคันนะฮะนี่ฮะกล้องซ้ายนะฮะแล้วก็รอบคันนะครับนี่กล้องขวานะฮะ ถ้าเราปิดไฟเลี้ยวก็เป็นกล้องหน้านะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะฮะ นี่ครับผมปุ๊บปั๊บก็จะตัดมาในส่วนของกล้องถอยและกล้องรอบคันนะครับนี่แล้วก็เป็น Full เอช ดี นะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยตัวกล้องนี่คมชัดมากๆนะฮะตัวนี้เรียกว่ากล้อง สอง ดี นะฮะนี่ สอง ดี เป็นแบบนี้นะครับ
สองดีพันแปดสิบเนาะ
ใช่ครับผมเป็น Bird Eye View ครับผมคันนี้ลูกค้าชอบติดกล้องมากๆนะทุกคันของคุณลูกค้าก็ติดกล้องทั้งหมดนะฮะนี่ก็คือ System นะครับใน รถ ซี อาร์ วี คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน
ไปดูด้านหลังกัน
นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของ Digital ที วี นะฮะที่เข้าทาง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่จอเพดานด้านหลังนะครับนี่เลยครับ จอเพดานด้านหลังขนาด สิบสอง นิ้วนี่นะฮะหน้าจอเป็น แอล อี ดี นะครับความคมชัดสูงมากๆนะครับแล้วก็ออกแบบดีไซน์สวยงามนะครับมีไฟนะทำฐานเรียบร้อยเห็นไหมฮะทำฐานเก็บงานนะครับทุกรายละเอียดนะฮะขับรถไม่มีโยกไม่มีสั่นแน่นอนนะแข็งแรงมากๆเพราะว่าร้านเราเป็นมาตรฐานเลยครับ ต้องทำฐานให้ลูกค้าทุกคันนี่ฮะแล้วก็สามารถใช้ไฟเก่งตรงนี้ได้นะครับ แอล อี ดี สีขาวนะครับ สวยงามนะฮะส่วน tuner ก็ใช้รีโมทเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ อยากดูช่องไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะฮะคนนั่งด้านหลังก็สามารถที่จะเปลี่ยนช่องดูได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัว tuner ตัวนี้เป็น ตัวท็อปนะของอ s ุกะแล้วนะครับเป็น หกสามศูนย์ นะครับสามารถเล่นไฟล์หนังนะครับเล่นพวกฮาร์ดดิสก์ได้นะฮะเนี่ยกดไปแบบนี้นะครับมันจะเห็นเลยว่าตัว tuner เนี่ยสามารถเล่นภาพยนตร์ได้เล่นเพลงได้นะครับแล้วก็มี เอ วี รองรับด้วยนะครับอันนี้คือความเจ๋ง ของรถคันนี้นะครับก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ทางเพจได้เลยนะครับกับระบบเจ๋งๆแบบนี้ในรถ Honda ซี อาร์ วี Gen ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับกับ Full System ทั้งคุณภาพเสียงกล้องรอบคันแล้วก็ทีวีเพดานรวมถึงดิจิตอลทีวีแจ่มๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับซับหลุม A-Wave เบสหนักแน่นแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ที่เดียวเท่านั้นครับลาแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ